มา
50วินาที
ไอ้
ตามเกมรวมตัวกันเฉย
พี่กิต
รอ
อุ้ยไม่เกตแก่งั้นนะเกต
เอาหัวโขกเอาหัวโขกเอาหัวโขก
กิฟเอาอะไรมา
ไม่เนียนมันดูไม่เนียน
ไก่มา
ไม่เนียน
เอาไก่มาปล่อยมันไป
เกตหู
อ่ะผมเอาอย่างนี้แล้วกัน
เราต้องแอบมองข้างนอกเว้ยเห็นป่ะในรู
ไม่เห็นไม่เห็น
มันจะเห็นนิดนึง
เดี๋ยวพี่กิตไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้เลยเนี่ย
ไอ้
เอ้ารู้ได้ไง
เอาเอาร้อยแล้วเหรอ ใส่จุก
ไก่ร้องหน่อย
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนไหนไหน
พี่ลินนอนสบายไปพี่
ไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงปลาปลาปลา
ตายแน่
ปลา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 
โอ้โห จุกจุก
เด็กไปไหนแล้วลอยไปไหนแล้วโอ้โหแตกแถวนี้มีอะไรเปล่า
กลัว
ไม่มีคนเห็นจริงเหรอมีคนนึงเด็ดเห็น
แถวนี้มีอะไรเปล่า
จริงคนนึงเด่นเลย
ใช่เหรอไม่เด็ดซะหน่อย
ซ่อนตรงไหนอะพอหันมามองปุ๊บ
แอร์กี่อย่างเนี้ยนะ
โอ้โห
เองนี่รู้หมดเลย
จริงเหรอพี่กิต
ไอ้เนียนอยู่
ไอ้นี่ไงนี่ไง
ใช่เหรอ
แถวนี้ไหนอ่ะ
แอร์กี่เป็นแอร์มันว้าว
วางที่ได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชาย
เอ้ย ไม่ ไปแล้ว ไปแล้ว จุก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 
จุกยังไงก็ได้อย่าจุกไปที่เพื่อนนะ
ไอ้ตรงนู้นใครขยับอ่ะ
อะไรเหรอ
บนเรือบนเรือ
ขึ้นไปยังไงอ่ะ
รู้อย่างเดียวว่ากี่ถ่วงเวลาให้พวกเราดีมาก
ใช่
ดีดียอด
นั่นสิว้าวไปแน่
เพื่อน teleport สู้ทุกคน
เอาเฮ้ยไม่เจอเฉยเลย
กี่โคตรเนียนอ่ะไม่รู้หรอก
โดน โอ้ย โดนแล้ว เนียนตรงไหนเนี่ย สวัสดี โอ้ย ไปแล้ว
ไอ้ที่นี่
หายไปเลยแล้ว
<laughs> ไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนังอินเดียก็มา โอ้ย เอื้อ โอ้โหตามเจนนี่ เขาเมินพี่ลินอ่ะอุตส่าห์ล่างมาใส่ เมื่อกี้วิ่งผ่านประมาณ3คนอ่ะ ผ่านทุกคนอ่ะ
อ๋อ
อีกแล้วเหรอ
ของเล็กบ้างอะไหนของเล็ก
อะไรแบบเล็กๆน่ารัก
ขนมปัง
พิจิตร
มีเนี่ย
สวัสดี
สวัสดี
ใครมองข้างบนไหม
ดี
ดี
โคตรจะเนียนไปหาเนี่ย
ตั้งไหนดิ
ไม่เนียน
เอาละ
ไม่เนียนเหรอ
และคุณ มาดูตรงนี้พี่ลิน
ไม่เนียน
ไม่เนียนเหรอ
ไม่รู้
เห็นอะไร
เอาอันนี้กี้มา
อ้าวไม่เห็น
อยู่กันเยอะมากเลย
ลมพัด
อ๋อลมพัด
ใครอยู่
เป็นเชือก
โอ้โห มองทะลุได้ด้วยนะเนี่ยเห็นเลย
นั่นน่ะดิ ทำไมแถวนี้คนเยอะจัง
แถวนี้เถื่อนมาก
ว่าแล้ว
เดี๋ยว
มีคนเดียวโดน โอ้โหสโนว์แมนกองโอ้โห
แล้วนางรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เว้ยทุกคน
อะไรวะ
นี่ไง
โอ้
กับไม้เนียนเชีย
ไม่เวลามันเหลือตั้ง3 นาทีกว่า
นั่นน่ะดิ
โอ้
โหมันเยอะเกินไปเวลามันเยอะ
เป้าหมายเป็นพุ่งชน
เดี๋ยวจะมีคนรอดเลยไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ทำไรพี่ทำไร
โอ้โห
ขยับนิดหน่อย
พี่อากาศดีเปล่า
ตรงนั้นน่ะ
เข้ามาใกล้เธอ
โซล่าเพื่อนโซล่าทำไรโซล่า
ถูกมาไกล
นอนเนี่ย
นอนทำไรอะ
นอนอาบแดด
อ๋อสบายไหม
โอ้ my god เนี่ยเอ้าก็อยู่ด้วยกันตั้งหลายคน
โอ้โคตรเย็น
กิฟของเราไม่เนียนเลยเราบอกเลย
โคตรเลยสดชื่นได้หมดถ้าสดชื่น
เมื่อกี้รวมตัวกันอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
โอ้โหโอ้โห
เล็กกิฟออกไป
โอ้โห
โอ้3 คนเองเหรอ
สบายไหมโซล่าสบายไหม
ตายแล้ว
ตายแล้ว3 คน3 นาที
กี่คนดูตรงไหน
กดแท็บกดแท็บ
อ๋อแท็บอ๋อโอเค
เอาเฮ้ยขนาดเราเป็น
ไม่เจอ
ใครหาโซล่า
พี่เกตไม่นะ พี่เกต
คนมั่ว
โคตรมั่วคุณดิวโคตรมั่ว
ทำไมเราต้องรู้กันเลย
เกม
เออ
อยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ยไหนเหรอ
บรรยากาศ
เขาเป็นสิ่งที่เรียกว่า
สิ่งเดียว
ด้วยนะ
เป็นสิ่งเดียวกันด้วยนะ
สิ่งเดียวกันด้วย
สิ่งเดียวกัน
ไม่เราเป็นคนละอย่าง
เป็นคนละอย่างไม่เหมือนกัน
ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำในเกมนี้มีด้วยแหละ ห้องน้ำในเกมนี้มีด้วยเหรอพี่
อ๋อไม่มี
โอ้
ครับ
เนี่ยใกล้ๆแอปเปิ้ลที่มันตกอยู่เนี่ย
ไหน
ห้องน้ำใช่ใช่ห้องน้ำอยู่
เนี่ยตรงสะพานเนี่ยเห็นที่แอปเปิ้ลตกอยู่ไหม
มาใกล้
อ๋อเนี่ยแอปเปิ้ลตกเอาแล้ว
เอาแล้วมีคนโดนเช็ค เอาแล้ว
ไหนเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยแถวบ้านเราแถวบ้านเรา
แถวบ้านเราไม่เก็บบอก
เอาแล้วไง
อากาศสดไปเลย
ทำไม
ไปแล้ว
โอ้ยกี่คนจุก
กี่จุ๊กเก่งวะ
ไอ้สเต็ปจูมันอยู่ในใจ
สเต็ปจุ้งอยู่ในใจด้วยนะ
โอ้โหสุดยอด
อยู่ในใจเท่าไหร่
เฮ้ย คนน่ากลัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเรียบร้อย
นี่เรายังไม่ได้ฆ่าใครเลย
โอ้โอเฮ้ยแก๊งชายฉกรรจ์รอบนี้ มา
แสดงว่าเขาได้เป็นแน่นอน
เฮ้ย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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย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  เขาไปแล้วเขาไปแล้ว มีคนวิ่งผ่านมา
ไอ้ก็ไปไกล
แอบอยู่ใกล้ๆเมื่อกี้
เก่งใกล้มาก
เกิดไหนวะ
ดูดิดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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  ฟังยักษ์ฟังยักษ์ มีคนตายเกือบตายก่อนเริ่มเกม เอ้ยเอ้ยไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วนี่ไงนะ มายืนบนบ้านเฉยเลย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอธิบายได้เลย
ใช่ไปอยู่บนหลังคาแล้วมีรูยิงได้ไง
เขาเห็นหมดเลยบนหลังคา
เฮ้ยสัญญาณ
เอ๊
โซ่ละ
โอ้โหลินเดเล่ อยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว เดี๋ยวแล้วทุกคนแปลงเป็นสิ่งเดียวกันหมดเลยอะเกมไม่อยากจะพูด
เอ้ยยังไม่ทันเช็คไก่เลยวิ่งนะยังไม่ทันเช็คเลย แอปเปิลแอปเปิล หลังคาบนหลังคา
นิวคุง
ไปแล้วไปแล้ว บนหลังคาบนหลังคา เอ้ยไปไหนแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนี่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  กิ้งอยู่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  ไปไหนไปไหนไปไหนมานี่ จับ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 ให้ได้แล้ว เร็ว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 เรียบร้อย คุณครูใส่จุกว่ะ
โอ้โหเดี๋ยวรินเดเละกับเพนซี่เหมือนกันเลยนะ
ลินจังกับขวัญนี่แบบเหมือนกันมาก
โคตรเดียด
คู่แฝดคู่แฝด
เฮ้ยไก่มันร้องตรงนี้
เฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยพี่ลิน
ไม่ทันทำไมโดนทีจะตาย
มาแนวคุณครูแหละแอปเปิลแดงๆบนหลังคา
มันแค่10เองอ่ะ
ใช่ใช่เลือดมันน้อยมาก
โอ้พี่กิตโคตรเนียนเลย
พี่กิตทำอะไรพี่กิต
ข้าวครับ
อ๋อหิวข้าว
กินข้าว
อร่อยไหมพี่อร่อยไหม
ใช้ได้อยู่
ได้อยู่
เรียบร้อย ศพกระเด็นมานี่เลย
โอ๊ยตายแล้ว
เฮ้ยพี่กิตกินข้าวอยู่
คือตอนนี้หากิตไม่เจอเลยทุกคน
ไม่มีใครมีทางหาพี่กิตเจอหรอก
พี่กิตนี่สุดยอด
คือเห็นแต่พี่กิตตอนนี้เห็นไม่เห็นกิฟเลย
โอ้โห
ตายแล้ว
โอเคก็ไม่เห็น
ทำไมตายไว
เหลือพี่กิตคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
แปลเป็นไรพี่
เออ
พี่กิตเขาไปอยู่เมื่อกี้ว่าเขาหิวข้าวไง
โอ้พี่กิตบรรยากาศดีมาก
เอาสิพี่กิตเนียนเวอร์
แต่ว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวว่า
อยู่ไหนอะ
ยังไง
ใครเจอใครเจอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้า เป็นอะไร
เป็นเสียม
อ๋อเสียม
ตอนแรกพี่กิต
ตอนแรกเป็นจานโคตรเนียนเลยอ่ะ
ใช่
พี่กิตเปลี่ยนทำไม
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.